สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำไส้กรอกกันค่ะทำไส้กรอกห่อด้วยแป้งญวนนะคะ หรือว่าการใช้แป้งญวนมาห่อไส้กรอกแทนที่ว่าเราจะใช้ไส้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆ ใส่หมูค่ะ หมูแม่ก้อยประมาณ 3 ขีดเนาะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ พริกไทยนะคะ มีเกลือ มีผงปรุงรส มีน้ำตาลเนาะ รวมๆแล้วทุกอย่างน่าจะประมาณอย่างละ 1 ช้อนชานะคะ เพื่อนๆ จะให้ดีใส่สักครึ่งช้อนแกงนะคะ ส่วนตัวแม่ก้อยลองกินแล้ว มันจืดนิดนึงนะคะ ทุกคนใส่ข้าวลงไปคลุกๆให้เข้ากันนะคะ แบบนี้เลย บางคนบอกว่าถ้าต้องการเปรี้ยวนะคะ เราคลุกหมูไว้แบบนี้ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ 1 คืนถึง 2 คืนนะคะ ก็จะทำให้ตัวหมูเปรี้ยวขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เนี่ยแม่ก้อยก็เลยห่อเลยนะคะ เพื่อนๆ ดูสิน่ากินมากๆเลยนะคะ ของแม่ก้อยแอบจืดนิดนึงนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็คิดว่าถ้าทำรอบต่อไปนะคะ ก็จะใส่เครื่องปรุงให้มากขึ้นสักหน่อยหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ เนี่ยเราก็จะไปจุ่มน้ำนะคะแม่ก้อยก็จะจุ่มแค่รอบเดียวนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็นะคะเราจะมาตักห่อกันเนาะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็คือจะห่อไปแบบนี้เลยนะคะ ตรงปลายเดี๋ยวเราจะม้วนเก็บ เราจะไม่ทบนะคะ เพราะแม่ก้อยเห็นเพื่อนบางคนเขาทำแบบเอามาทบไว้แบบเสียดายเนาะทุกคน ทีเนี้ยมันทำให้ไส้กรอกมันแข็งเกินไปนะคะ เนี่ยเราก็ใส่ไปนะคะแล้วก็ม้วนๆเดี๋ยวเราก็ตัดตรงปลายทิ้งนะคะ ทุกคน แล้วก็นำไปใส่หม้ออบลมร้อนหรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ความร้อนก็ประมาณ 180 นะคะ นี่แหละ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้กินแล้วนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ถามว่ามันแทนกันได้ไหมส่วนตัวแม่ก้อยกินมันก็อร่อยดีนะเพื่อนๆ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ แค่ว่าตัวเนื้อไส้กรอกของแม่ก้อยนะมันออกจืดนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเค็มกว่านี้สักหน่อยนึงหรือว่าใส่เครื่องปรุงแบบเยอะๆกว่านี้สักหน่อยนึงนะคะ ให้เข้มข้นนะน่าจะดีมากๆเลยนะคะ เราก็จิ้มๆเขาก่อนเนาะเนี่ยก็เวลาที่เขาเปียกแล้วมันก็จะมีความแบบเหนียวๆนิดนึงนะคะ เราก็มาวางแบบนี้เพื่อที่จะเอาไปอบนะคะ ใช้ไฟ 180 นะคะ ทุกคนประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้กินแล้วนะคะ นี่แม่ก้อยก็เอาออกมากลับด้านนะคะ เพื่อนๆแล้วก็อบต่อเนาะเนี่ยแหละค่ะประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะทานคู่กับผักสดกับพริกนะคะ ก็ได้ feel ได้รสชาติแบบกินไส้กรอกหมูแหละทุกคนถือว่าอร่อยแล้วก็ลงตัวนะคะ ใครนะคะที่อยากลองก็ลองดูเนาะเพื่อนๆ เวลาที่มีเมนูกระแสเมนูแปลกใหม่มาเนี่ยแม่ก้อยเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบลองมากๆเลยนะคะ ถามว่าชอบไหมก็ถือว่าอร่อยลงตัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าทำใหม่นะคะเพื่อนๆ ถือว่าอร่อยเลยนะคะ ใช้ได้เนาะแทนการแบบว่าใช้ไส้หมูนะคะ แบบนี้ก็อร่อยลงตัวไปอีกแบบนึงค่ะ